นอกจากว่าจะมีทางอดีตผู้พิพากษาออกมาโพสต์นะคะเชื่อว่าคดีของแตงโมไม่ใช่อุบัติเหตุและเชื่อว่าเป็นฆาตกรรมแล้วนะคะวันนี้ค่ะมีอดีตศัลยแพทย์ออกมาเปิดเผยผลวิเคราะห์บาดแผลของน้องแตงโมเช่นเดียวกันค่ะ โดยทางด้านพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์นะคะซึ่งเป็นอดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะซึ่งเป็นพ่อของนิ้งโสภิดา Miss Universe Thailand ปี สองพันสิบแปด วิเคราะห์บาดแผลที่ขาของแตงโมค่ะโดยคุณหมอบอกว่าบาดแผลที่เกิดจากใบพัดเรือขณะกำลังหมุน จะมีลักษณะฉีกขาดหลายแผลลึกแล้วก็ขนานกันค่ะงานวิจัยจำนวนมากจะบรรยายถึงบาดแผลจากใบพัดเรือในทำนองเดียวกันน้อยมากค่ะที่จะเจอแผลเดียวไม่ลึกเห็นมีอยู่รายหนึ่งก็มีวงกลมสีเหลืองนะคะเป็นแผลเดียวที่เท้าเอ็นไม่ขาดแต่รายนั้นก็เกิดจากลื่นและไปสะดุดใบพัดเรือซึ่งจอดอยู่บนบกค่ะ นี่ค่ะคุณหมอก็เอามาเปรียบเทียบนะคะในส่วนของปลานะถ้าโดนใบพัดถ้าโดนใบพัดจะเป็นอย่างไรเพราะว่ามันจะแตกต่างอยู่แล้วใช่ไหมคะใบพัดสามแฉกมันมีการหมุนต่อรอบกี่ครั้งอ่าคุณหมอซึ่งเป็นอดีตศัลยแพทย์เนี่ยวิเคราะห์ให้เห็นบาดแผลนะคะ แต่ยังไงเราก็คงจะต้องตามคดีนี้กันต่อไปนะคะเพราะทราบข่าวว่าพรุ่งนี้เขาจะสรุปแล้วนี่ใช่ไหมว่าจะเป็นไปตามที่หลายๆฝ่ายคาดการณ์หรือเปล่านะคะอ่ะ พวกเราชาวโซเชียลเองก็ยังคงต้องตามเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ